ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับก็มาอัปเดตรายได้นะครับจากคลิปที่แล้วนะครับที่ได้ทำการถอนเงินออกไปนะครับในส่วนของแอปนี้นะครับที่ผมได้ลงคลิปไปเมื่อหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเงินมันก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมในส่วนของแอป Big Time นะครับที่ผมได้ลงไปนะครับเกี่ยวกับการถอนเงินนะครับว่าวิธีการถอนเนี่ยต้องถอนแบบไหนนะครับไม่ให้เกิดการบั๊กของแอปนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของรายได้ที่ผมถอนออกไปให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบิลล่าสุดนะครับในส่วนของแอป Big Time นะครับจำนวน สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ ดอลลาร์แคนาดานะครับได้รับเงินเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะครับ สองพันยี่สิบ นะครับก็เกือบสิ้นเดือนเลยนะครับที่ได้รับเงินนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดยอดทั้งหมดนะครับของปี สองพันยี่สิบ นะครับจากแอป Big Time แอปเดียวให้ดูนะครับว่าได้รับทั้งหมดกี่ดอลลาร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของบัญชี PayPal นะครับที่ผมใช้รับเงินจากแอป Big Time นะครับในปี สองพันยี่สิบ นะครับตั้งแต่ยอดแรกเลยแล้วกันนะครับ ยอดแรกก็ตั้งแต่มกราคมนะครับผมสองรายการนะครับนี่เลย ลองบวกดูนะครับผมได้ทำการรวบรวมทั้งหมดแล้วนะครับผมกุมภามีนานะครับ เมษานะครับผมพฤษภานะครับมิถุนายนนะครับผม กันยานะครับแล้วก็ธันวานะครับก็มีบางเดือนที่ผมไม่ได้ทำการถอนออกไปก็อย่างเช่น ตุลานะครับแล้วก็พฤศจิกายนนะครับที่ผมไม่ได้ถอนในในส่วนของช่วงเดือนที่ มันไม่มียอดเงินเข้ามานะครับก็ไม่ได้เล่นนะครับบางบางเดือนก็เล่นบางเดือนก็ก็ไม่ได้เล่นนะครับก็ไม่ได้เล่นทุกเดือนนะครับผมโอเคนะครับนี่ก็บิลล่าสุดนะครับก็คือเดือนธันวาคมนะครับวันที่สามสิบนะครับ เดี๋ยวจะกดให้ดูนะ ไม่มีการหักค่าธรรมเนียมนะครับก็คือเราถอนทั้งหมดเนี่ยก็คือจะได้รับจำนวนเต็มทั้งหมดเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของตัวแอป Big Time ให้ดูนะครับเป็นแอปที่ผมได้ทำการถอนเงินออกไปนะครับเพื่อที่ยืนยันว่า รายการล่าสุดที่ผมถอนเนี่ยได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในแอปกันเลยนะครับอ่าโอเคนะครับผมก็อยู่ในส่วนของแอป Big Time เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่แนะนำเพื่อนนะครับอ่าเมื่อเพื่อนใส่โค้ดรหัสของเรานะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนนะครับ สองพันห้าร้อย คะแนนแล้วก็ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์แคนาดานะครับอ่าแล้วกด collect ไปนะครับเพื่อที่จะรับนะครับผมโอเคนะครับนี่ฮะก็จะขึ้นแบบนี้นะครับสำหรับใครที่แนะนำเพื่อนนะครับก็จะมีอ่าชื่อผู้ใช้งานที่เขาสมัครนะครับอย่างเช่นนี่เลยผมเปิดให้ดูนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราย้อนกลับไปก่อนนะครับ แอป Big Time นะครับผมเล่นได้ฟรีนะครับบนมือถือ Android และก็ iOS นะครับผมผมใช้ในส่วนของ iOS นะครับไอ้ Android นะในการเล่นนะครับ iOS นะครับสำหรับใครที่เล่นแล้วนะครับ ตรงรูปกระเป๋าตรงนี้นะครับ มันจะไม่มีให้เราดูนะครับ เราจะต้องอใช้มือถือ Android ในการล็อกอินเข้าไปดูยอดเงินของเราหรือว่าเข้าไปถอนเงินนั่นเองนะครับ ก็ให้ยืมมือถือ Android ของเพื่อนคนอื่นนะครับ ดาวน์โหลดแล้วเราก็ลองใช้บัญชีเดิม Facebook ของเราเนี่ยเข้าล็อกอินดูนะครับ ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็ดูให้จบนะครับ วิธีการเล่นก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำก่อนนะครับ แต่ละเมนูเนี่ยคืออะไรบ้าง เมนูที่หนึ่งนะครับก็ด้านบนเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นตู้เซฟที่เอาไว้ใช้ในการเก็บคะแนนเพื่อที่จะเอาไว้ในการแลกเงินนั่นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีคะแนนอยู่ที่ สองหมื่น นะครับ จากการแนะนำเพื่อนแล้วก็เล่นเกมนะครับ เดี๋ยวผมจะนำคะแนนตรงนี้นะครับ มาแลกเปลี่ยนเป็นเงินดอลลาร์ให้ดู ผมจะถอนมาที่ สองหมื่น นะครับ แล้วเราก็มากดตรงรูปกระเป๋าด้านล่างนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดไปตรงรูปดอลลาร์นะครับ ด้านซ้ายนะครับกดไปนะครับ หนึ่งหมื่น คะแนนนะครับ ผมแลก ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์นะครับ กดโอเค ยอดเงินขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดแปด ดอลลาร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราดูตรงคำว่า balance นะ อันแรกนะครับ อันแรกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็น ศูนย์จุดเก้า นะครับ เมื่อเราสะสมครบ สิบ ดอลลาร์นะครับ เราสามารถถอนเงินเข้าบัญชี PayPal ได้เลยนะครับ ยอดเงินที่เราถอนเนี่ยจะอยู่ที่ด้านขวามือนะครับ ตรง Cash Out นะครับ ผมได้ถอนไปทั้งหมด แปดสิบสอง ดอลลาร์นะครับ ในส่วนของแอป Big Time ในเครื่องนี้นะครับ ผมมี สอง เครื่องนะ ผมเล่น สอง เครื่องนะครับ กดไปตรงอ่า PayPal นะครับ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ดอลลาร์สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ยังไม่มีบัญชี PayPal หรือว่ายังไม่ได้สมัครเนี่ย สามารถยืมบัญชีเพื่อนคนอื่นได้นะครับ เพราะว่าแอป Big Time เนี่ยเราถอน ซ้ำบัญชีคนอื่นได้นะครับ ผมก็คือเรามี แอป Big Time หลายเครื่องนะครับ เราจะใช้ PayPal บัญชีเดียวก็ได้นะครับผม เพราะว่าผมทดลองดูแล้วนะครับ ก็เข้าปกตินะครับ ผมเล่น Big Time สอง เครื่องนะครับ แต่ผมใช้บัญชี PayPal ในการรับเงินแค่บัญชีเดียวนะครับ ก็เงินเข้าปกตินะครับ ในช่วงนี้นะครับผมก็มีโควิดระบาดนะครับทำให้แอปต่างๆเนี่ยการจ่ายเงินเนี่ยล่าช้ากว่าปกตินะครับ จากที่เคยถอนเนี่ยของแอป Big Time เนี่ย หนึ่งถึงสอง วันเงินเข้านะครับ ไม่เกิน เจ็ด วันนะครับ ครั้งล่าสุดที่ผมถอนเนี่ยก็น่าจะประมาณ เจ็ดถึงแปด วันนะครับ เงินเข้าบัญชีนะครับผม ก็ลองดูนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการใช้คะแนนแลกเงินนะ ในส่วนของอายอดเงินที่อยู่ด้านขวามือด้านบนนะครับ ตรง สามพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ตรงนี้นะครับ เราไม่สามารถถอนเงินออกมาใช้ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของโบนัสที่ทางแอปเนี่ยจะทำการสุ่มเมื่อเวลาด้านบนหมดลงนะครับ เวลาเหลืออีก สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ยี่สิบสี่ นาทีจะทำการรีเซ็ตในส่วนของแอปนะครับผม วิธีการเล่นนะครับ ผมแนะนำให้เราเล่นเกมนะครับ ตามเลเวลที่เราเปิดได้นะครับผมอ่ะตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวลยี่สิบเอ็ดนะครับ เกมมันเปิดอยู่ที่เลเวลยี่สิบสามนะครับผมเนี่ยเลเวลยี่สิบสี่ยังไม่เปิดนะ เราสามารถเข้าไปเล่นเกมได้เลยนะครับ เกมไหนก็ได้นะครับ แต่ผมชอบเล่นเกมเรียงกล่องนะครับ เพราะว่ามันเล่นแล้วก็มันได้ง่ายที่สุดนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ เกมเรียงกล่องนะครับ ยิ่งเราเรียงสูงขึ้นเราก็จะได้รับคะแนนเยอะขึ้นนั่นเอง นี่ประมาณนี้นะครับ ลองเล่นดูนะครับ สำหรับใครที่ชอบเล่นเกมนะ สายเล่นเกมนะครับ ลองดาวน์โหลดมาเล่นดูนะครับ ตัวนี้นะครับไม่มีปัญหาในเรื่องของการสุ่มจ่ายหรือว่าไม่จ่ายนะครับ จ่ายปกตินะครับผม ผมทำแอปนี้มาตั้งแต่เปิดช่องแรกๆเลยนะครับ มันจะล้มได้สองครั้งนะครับผม ถ้าล้มสองครั้งก็คือจบนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะมีโฆษณาปกตินะครับ ผมเมื่อเราเล่นครบสามครั้งนะครับ ก็รอโฆษณาจบนะครับ อ่าโอเคนะครับ ผมเมื่อเรามีคะแนนด้านบนเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมผมมีสิบเก้าคะแนนจากการเล่นเกมนะครับทำอย่างไรจะได้รับคะแนนเพิ่มนะครับ ผมก็กลับไปที่หน้าแรกนะครับ อ่า มาดูเมนูด้านล่างนะครับ จะเป็นรูปคนนะกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดตรงคำว่า invite friend นะครับ กดเข้าไป ตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของรหัสโค้ดนะครับ ที่เอาไว้ใช้ในการแนะนำเพื่อน เราจะแนะนำเพื่อนหรือว่าไม่แนะนำก็ได้นะครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคนนะครับ ถ้าคุณอยากจะถอนเงินเร็วขึ้น อยากได้เงินเร็วขึ้นนะครับ ก็ต้องแนะนำเพื่อนเพิ่มเติมนะครับ การแนะนำเพื่อนเนี่ยก็ตามที่ผมได้แจ้งไปตอนต้นคลิปเลยนะครับ ก็คือเราจะได้รับคะแนนนะครับ สองพันห้าร้อย คะแนน แล้วก็ได้รับเงินดอลลาร์ด้วยนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์นะครับ วิธีการแนะนำก็ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่เราให้เพื่อนใส่โค้ดของเราแค่นั้นเองนะครับ ไม่ต้องดาวน์โหลดผ่านลิงก์นะครับ ถ้าเพื่อนกรอกโค้ดเราก็ได้รับคะแนนแล้วก็เงินดอลลาร์เลยนะครับ วิธีการกรอกโค้ดนะครับ ก็ให้เรากดมาตรงรูปคนนะครับ เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่สมัครใหม่นะครับ มันจะเขียนคำว่า enter invite code ด้านบนนะครับ ตรงช่องด้านบนสุดเลยนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยผมกรอกไปแล้วนะครับ ก็คือมันจะกรอกได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ไม่สามารถกรอกซ้ำได้ นะครับ ก็ไปกรอกแล้วเราก็จะได้รับคะแนนมา แล้วก็เอาคะแนนเนี่ยมาเก็บไว้ในเซฟนะครับทำไมถึงต้องเก็บไว้ในเซฟนะ เพราะว่าเมื่อทางแอปรีเซ็ตเวลาไปแล้วเนี่ย คะแนนมันจะหายไปหมดเลยนะครับ อันนี้ผมถอนออกให้ดูนะ นะครับ ผมมี หนึ่งพัน นะครับ อย่างเช่น หนึ่งพัน คะแนนนะครับ ก็มากดในเซฟนะครับ แล้วก็ฝากคะแนนไปเลย ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย คะแนนในการฝากไว้ในเซฟนะครับ เมื่อเราสะสมคะแนนครบ หนึ่งหมื่น นะครับ เราก็ถอนคะแนนออกไปแลกเงินดอลลาร์ตามที่ผมได้สอนไปเมื่อกี้เลย นะครับ ผมลองทำดูนะครับ ไม่ยากแอปนี้ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ